The Truth เจาะลึกจริง
ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วย Cal-D3 Plus K2 อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จาก TL by TSUYOI
เผยลับข้อมูลทางทหารเหตุเขมรไม่ยอมเปิดทางขึ้นเขาพระวิหารฝั่งไทยเพราะฮุนมาเนตกลัวม็อบเสื้อเหลือง เรียกได้ว่าทำเอาอึ้งไปเลยค่ะเมื่อผู้สื่อข่าวสายทหารออกมาเปิดเผยข้อมูลสุดลึกของฮุนมาเนตที่ไม่ยอมเปิดประตูเขาพระวิหารฝั่งไทยเพราะกลัวม็อบเสื้อเหลือง เชื่อว่าในขณะนี้นะคะยังมีหลายๆคนที่พากันตั้งคำถามค่ะว่าทำไมทางขึ้นเขาพระวิหารฝั่งไทยจึงยังไม่ถูกเปิดแม้ว่าเมื่อวันที่ 20 มกราคม 67 6 สส จังหวัดศรีสะเกษสังกัดพรรคเพื่อไทยได้เคยยื่นเรื่องถึงนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีขณะนั้นเพื่อไปเจรจากับผู้นำกัมพูชาเพื่อเปิดประตูเหล็กซึ่งเป็นประตูกั้นระหว่างผาหมออีแดงอุทยานแห่งชาติเขาพระวิหารกับปราสาทพระวิหารของกัมพูชาแต่สุดท้ายค่ะจนถึงขณะนี้ทางฝั่งกัมพูชาก็ยังไม่เปิดให้นะคะซึ่งในขณะนั้นนะคะหลายๆคนต่างก็มองค่ะว่าน่าจะเป็นเรื่องของเงินที่ไหลเข้าประเทศนะคะหากเปิดฝั่งไทยก็กลัวว่านักท่องเที่ยวจะไม่ไปฝั่งกัมพูชาแต่ว่าในความเป็นจริงนั้นไม่ใช่ค่ะโดยทางคุณวัฒนานานุ่วมนะคะหรือพี่เล็กค่ะผู้สื่อข่าวโสสายทหารชื่อดังนะคะออกมาเผยข้อมูลลับถึงประเด็นนี้นะคะซึ่งก็เป็นข้อมูลอย่างไม่เป็นทางการค่ะแต่ว่าหลุดออกมาจากฮุนมาเนตนายกรัฐมนตรีกัมพูชาผ่านทางรายการลับลวงพลางมีรายละเอียดบอกว่าครั้งนั้นเนี่ยสสเพื่อไทยได้ส่งเรื่องไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วซึ่งตอนนั้นเป็นรัฐบาลของนายกฮุนมาเนตค่ะซึ่งเขาก็ได้ให้คำตอบอย่างไม่เป็นทางการมานะคะโดยบอกว่าเขาเนี่ยอยากที่จะเปิดแต่ว่ากลัวว่าทางฝั่งไทยเนี่ยจะควบคุมฝั่งมวลชนไม่ได้กลัวว่ากลุ่มมวลชนจะขึ้นมาทางฝั่งไทยแล้วก็ไปแสดงสัญลักษณ์บนปราสาทอันนี้ซึ่งเขายอมไม่ได้โดยเฉพาะเขาเนี่ยก็กลัวว่ากลุ่มเสื้อเหลืองเก่าเนี่ยกลัวมากถึงขั้นไม่ชอบเลยเขายังบอกอีกว่าโดนคนกลุ่มนี้ด่ามากกว่าคนในประเทศเขาอีกนี่จึงเป็นเหตุผลเดียวค่ะที่ทางด้านของนายกฮุนมาเนตบอกว่าไม่ยอมเปิดค่ะซึ่งจริงๆแล้วนะคะเหตุผลนี้อาจจะเป็นเพียงแค่หนึ่งเหตุผลประกอบอันนึงนะคะแต่ว่าเหตุผลอีกประการก็คือเขาน่าจะมี vision ค่ะตั้งแต่ตอนนั้นส่งมาจนถึงตอนนี้นะคะโดยเขาก็วางเป้าหมายค่ะว่ายึดจุดนั้นจุดนี้ก่อนเพราะว่าถ้าเปิดชายแดนไปเลยมันก็จะควบคุมพื้นที่ยากค่ะจากที่ได้ฟังพี่เล็กพูดนะคะต้องบอกเลยว่าข้อมูลของพี่เล็กเนี่ยค่อนข้างที่จะเชื่อถือได้ค่ะแล้วก็เป็นข้อมูลในทางลับจากทหารนะคะรวมถึงนักการเมืองชั้นผู้ใหญ่ค่ะนี่ก็แสดงให้เห็นนะคะว่ากัมพูชาเองเนี่ยก็วางแผนที่จะยึดจุดต่างๆของประเทศไทยมาโดยตลอดแล้วก็วางแผนมานานแล้วการเข้ามายั่วยุของทหารตามชายแดนที่เกิดขึ้นในตอนนี้ก็เลยไม่ใช่เรื่องบังเอิญอย่างแน่นอนค่ะ
หากคุณคือคนไทยคนหนึ่งที่ไม่เห็นด้วยกับการมีคาสิโนถูกกฎหมายในประเทศไทย
กรุณาร่วมกันส่งเสียงผ่านรัฐบาลและรัฐสภาเพื่อแสดงจุดยืนว่าเราไม่เอาคาสิโน
ตามเนื้อหาของแคมเปญเราไม่เอาคาสิโนของมูลนิธิรณรงค์หยุดพนันตามลิงก์นี้ได้เลยค่ะ และเพื่อเป็นการสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยเพื่อให้ได้นำเสนอข่าวสารสาระความรู้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและประเทศชาติ สามารถสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยของเราได้ตามหน้าจอที่ปรากฏตามนี้ได้เลยค่ะ
ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เราด้วย Cal-D3 Plus K2 อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จาก TL by TSUYOI
แฉลับว้าแดงเรียกประชุมใหญ่ข่มขู่บังคับทุกคนมาเป็นทหาร หวังขยายกองทัพ เตรียมเปิดศึกหลังไทยลาวเอาจริง แฉเบื้องหลังกองทัพว้าสั่งประชุมใหญ่ให้ชายทุกคนเข้ามาเป็นทหารเตรียมเปิดศึกครั้งใหญ่ชายแดนไทยลาวจับตาสอระอุ เรียกได้ว่าในขณะนี้กองทัพว้าค่อนข้างจะขยับตัวถี่ค่ะ หลังจากที่เริ่มขยายอิทธิพลจนสามารถปกครองชนกลุ่มน้อยได้หลายกลุ่ม แม้ว่ากองทัพว้าจะมีอาวุธยุทโธปกรณ์อย่างดีที่ซื้อมาจากจีนด้วยเงินจากยาเสพติด แต่ว่ากองทัพว้าก็ยังนับว่าขาดกำลังพลที่มีความสามารถ แม้ว่ากองกำลังว้าจะเป็นรัฐหนึ่งในประเทศเมียนมานะคะ แต่ก็เชื่อว่ากองทัพว้าได้รับไฟเขียวอย่างเต็มที่จากรัฐบาล เพราะรัฐบาลพม่าเองก็มีศึกรอบด้านคงไม่อยากจะเปิดศึกกับว้าแน่นอน ว้าขยายเขตอิทธิพลไปทั่วค่ะ โดยเฉพาะว้าใต้ที่อยู่บริเวณชายแดนไทย แล้วก็ส่งกองกำลังเข้ามาดูแลตลอดไม่ขาดสาย และตอนนี้ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในชนกลุ่มน้อยที่ปกครองสามเหลี่ยมทองคำได้อย่างเบ็ดเสร็จ จากการหนุนหลังของธุรกิจสีเทาดำในพื้นที่ปกครองพิเศษค่ะจนกระทั่งไทยลาวที่นำโดยนายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม และพลโทคำเลียงอุทไกรสรรัฐมนตรีกระทรวงป้องกันประเทศสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวก็หารือกันเรื่องนี้อย่างจริงจังโดยจัดตั้งการประชุมสมัยวิสามัญในครั้งนี้เป็นการจัดการประชุมเป็นกรณีพิเศษในรอบ 18 ปีซึ่งชัดเจนค่ะว่ามุ่งเป้าไปที่ชายแดนซึ่งมีกลุ่มว้าแดงเคลื่อนไหวนอกจากในชายแดนแล้วในบริเวณรัฐฉานเหนือซึ่งเป็นที่ตั้งของกลุ่มว้าเองก็ใกล้ที่จะเปิดศึกชิงพื้นที่กันแล้วค่ะงานนี้ว้าต้องเสริมกำลังทั้งว้าเหนือแล้วก็ว้าใต้อย่างเต็มที่แน่นอนและที่น่าสนใจเข้าไปใหญ่ค่ะคือวันที่ 26 พฤษภาคม 68 ทางด้านของสำนักข่าวไทยทีวีออนไลน์และฉานสเตทชแนลนะคะของไทยใหญ่ รายงานเมื่อวันที่ 26 พฤษภาคม 68 ค่ะว่ากองกำลังสหรัฐว้านะคะหรือ UWSA ได้เรียกประชุมชาวบ้านในหลายหมู่บ้านของเมืองตั้งยานทางตอนเหนือของรัฐฉานประเทศพม่าเช่นหมู่บ้านเวียงใหม่โดยข่มขู่ชาวบ้านในพื้นที่ค่ะว่าหากไม่สามารถจัดหาทหารใหม่ให้กับกองทัพสหรัฐว้าได้ก็จะบังคับเกณฑ์เอาเด็กๆทั้งชายและหญิงไปเป็นทหารแทนค่ะแม้ว่าชาวบ้านจะขอร้องนะคะให้หยุดบังคับเกณฑ์ทหารใหม่ในพื้นที่ก็ตามแต่ก็ไม่เป็นผลค่ะทั้งนี้ค่ะเหตุการณ์ที่ทหารกองกำลัง UWSA เรียกประชุมชาวบ้านเกิดขึ้นเมื่อวันที่ 16 พฤษภาคม 68 ค่ะโดยทหารว้าก็ได้บอกกับชาวบ้านว่าภายในวันที่ 22 พฤษภาคม 68 นี้ชาวบ้านจะต้องหาทหารใหม่มาให้แต่เมื่อครบกำหนดค่ะก็ปรากฏว่าชาวบ้านไม่สามารถหาใครได้ทำให้ทหารว้าเรียกประชุมอีกครั้งแล้วก็ข่มขู่จะเกณฑ์เด็กๆในพื้นที่ไปเป็นทหารแทนค่ะขณะที่ชาวบ้านนะคะก็บอกกับทางตัวแทนว้าค่ะว่าขณะนี้ชายหนุ่มในพื้นที่ไปเป็นทหารของกองกำลังไทยใหญ่จึงไม่เหลือใครแล้วแต่ว่าทางตัวแทน UWSA ค่ะไม่ยอมรับฟังแต่อย่างใดแล้วก็ดึงดันจะหาทหารใหม่เข้ากองทัพให้ได้ชาวบ้านในพื้นที่นะคะเปิดเผยว่าในละแวกบ้านเรือนจำนวน 10 หลังใกล้ๆกันก็จะต้องส่งทหารใหม่ให้กับว้าจำนวน 1 คนค่ะเราได้บอกกับทางทหารว้าไปแล้วว่าชายที่มีอยู่ในพื้นที่ส่วนใหญ่ก็เป็นทหารให้กับกองกำลังไทยใหญ่เราก็เลยหาใครไม่ได้สักคนทหารว้าก็บอกว่างั้นก็ให้ชาวบ้านส่งเด็กๆมาแทนหากยังหาใครไม่ได้อีกทางผู้ใหญ่ในพื้นที่จะต้องแก้ปัญหานี้ชาวบ้านรายนี้นะคะได้กล่าวไว้ขณะที่ผู้นำท้องถิ่นในพื้นที่ค่ะเขาพยายามแก้ปัญหานี้มาโดยตลอดนะคะซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยทหารว้าก็เรียกประชุมชาวบ้านบ่อยครั้งค่ะเกี่ยวกับประเด็นทหารใหม่แล้วในพื้นที่ก็แทบจะหาชายหนุ่มที่เป็นวัยเลี้ยงครอบครัวไม่ได้อีกแล้วค่ะผู้นำชุมชนนะคะเขากล่าวว่าในฐานะที่ผมเป็นผู้นำในพื้นที่ผมไม่อาจจะหลบเลี่ยงที่จะไม่เผชิญหน้ากับทหารว้าได้ผมก็เลยต้องยืนข้างชาวบ้านแต่พวกเขาหมายถึงทหารว้านะคะมีปืนพวกเราอ่ะมันก็มีแต่ลมปากผมจำเป็นที่จะต้องแก้ปัญหานี้ร่วมกับชาวบ้านต่อไปผู้นำชุมชนกล่าวค่ะทั้งนี้นะคะเมืองตั้งยานค่ะเคยอยู่ภายใต้การปกครองของรัฐบาลเผด็จการทหารพม่าค่ะแต่ระหว่างเกิดปฏิบัติการ 1027 นะคะกองกำลังว้าก็เข้ามายึดครองเมืองตั้งยานค่ะโดยอ้างว่าเข้ามาปกป้องความปลอดภัยให้กับประชาชนในพื้นที่แล้วก็ยังอ้างว่าไม่ได้เข้ามาเพื่อจะเกณฑ์ทหารใหม่หรือมาเพื่อเก็บภาษีหรือสร้างความเดือดร้อนให้ชาวเมืองตั้งยานหลังเวลาผ่านไปค่ะกลับพบว่ากองกำลังว้านี้นะคะก็ไม่ได้ทำตามคำพูดค่ะขณะนี้กำลังสร้างความเดือดร้อนให้กับคนในพื้นที่ค่ะในขณะที่สำนักข่าวดังในพม่านะคะเขาระบุว่าการบังคับเกณฑ์ทหารใหม่ของกองทัพสหรัฐว้านั้นเป็นเพราะต้องการขยายกองกำลังแล้วก็ต้องการขยายพื้นที่ครอบครองการเกณฑ์คนชาติพันธุ์อื่นๆเข้ามาในกองกำลังเนี่ยก็จะทำเพื่อผลประโยชน์ของว้าทั้งสิ้น อีกทั้งความเคลื่อนไหวหนึ่งนะคะที่สำนักข่าวดังกล่าวรายงานเอาไว้เมื่อวันที่ 26 พฤษภาคม 68 ค่ะบอกว่ากองกำลังรัฐฉานเหนือนะคะหรือ SSPP SSA พร้อมกำลังพลนับร้อยนายได้เสริมกำลังเข้ามาใกล้ในหมู่บ้านน้ำม้าเขตเมืองสีป้อ ทางเหนือของรัฐฉานหวังที่จะทวงคืนเขตพื้นที่ของตนหลังถูกกองทัพโกก้าง MNDAA สั่งให้ถอนกำลังออกไปเมื่อปลายเดือนเมษายนที่ผ่านมาโดยทั้งสองฝ่ายก็ยังคงตรึงทหารด้านชาวบ้านในพื้นที่เผยค่ะว่าหากทั้งสองฝ่ายไม่สามารถจะตกลงกันได้ก็เกรงว่าจะเกิดสงครามอีกครั้งค่ะและเพื่อเป็นการสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยเพื่อให้ได้นำเสนอข่าวสารสาระความรู้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและประเทศชาติสามารถสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยของเราได้ตามหน้าจอที่ปรากฏตามนี้ได้เลยค่ะ
หากคุณคือคนไทยคนหนึ่งที่ไม่เห็นด้วยกับการมีคาสิโนถูกกฎหมายในประเทศไทย
กรุณาร่วมกันส่งเสียงผ่านรัฐบาลและรัฐสภาเพื่อแสดงจุดยืนว่าเราไม่เอาคาสิโน
ตามเนื้อหาของแคมเปญเราไม่เอาคาสิโนของมูลนิธิรณรงค์หยุดพนันตามลิงก์นี้ได้เลยค่ะ
ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วย Cal-D3 Plus K2 อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จาก TL by TSUYOI
ช่องบกเดือดค่ะทหารไทยเปิดฉากถล่มเขมรแล้วค่ะนายพลกัมพูชายกธงขาวสายตรงรองผบ.สุรนารีค่ะ ช่องบกเดือดค่ะเกิดเหตุปะทะหลังจากที่ทหารไทยตรวจพบทหารกัมพูชาจัดเตรียมพื้นที่ลักษณะการตั้งจุดตรึงกำลังในพื้นที่ที่ไทยอ้างสิทธิ์ค่ะทหารกัมพูชาเจรจาหยุดยิงทหารไทยปลอดภัยค่ะซึ่งมีนายพลของกัมพูชาค่ะได้ประสานทางโทรศัพท์กับรองผู้บัญชาการกองกำลังสุรนารีให้สามารถตกลงยุติเหตุการณ์ได้ภายในเวลา 5:55 น.ค่ะ จากกรณีที่วันนี้ค่ะวันที่ 28 พฤษภาคมค่ะมีรายงานข่าวจากหน่วยงานความมั่นคงชายแดนช่องบกค่ะได้เปิดเผยว่าเมื่อเวลา 5:45 น.ค่ะบริเวณช่องบกจังหวัดอุบลราชธานีค่ะได้เกิดเหตุปะทะกันระหว่างทหารไทยและทหารกัมพูชาซึ่งพื้นที่ดังกล่าวนะอยู่ในเขตที่ยังไม่ได้มีการแบ่งเขตแดนอย่างเป็นทางการค่ะระหว่างประเทศไทยและกัมพูชาและเป็นพื้นที่ที่ทั้งสองฝ่ายมีการอ้างสิทธิ์ทับซ้อนมาโดยตลอดที่ผ่านมาค่ะทั้งสองประเทศค่ะได้มีข้อตกลงร่วมกันในการรักษาสถานภาพเดิมค่ะเพื่อหลีกเลี่ยงเหตุการณ์ที่อาจกระทบต่อเสถียรภาพในพื้นที่ชายแดนโดยกำหนดให้มีการดำเนินการที่อาจเปลี่ยนแปลงข้อเท็จจริงในพื้นที่เช่นการสร้างสิ่งปลูกสร้างการเคลื่อนย้ายกำลังพลหรือมีการขุดหลุมโดยไม่ได้แจ้งล่วงหน้าค่ะอย่างไรก็ตามค่ะเวลา 5:45 น.นะฝ่ายไทยก็ตรวจพบการเคลื่อนกำลังและก็การจัดเตรียมพื้นที่ของฝ่ายกัมพูชาในลักษณะการตั้งจุดตรึงกำลังในพื้นที่ที่ไทยอ้างสิทธิ์ค่ะ ซึ่งอาจขัดต่อข้อตกลงที่มีอยู่ค่ะซึ่งฝ่ายไทยจึงได้จัดกำลังเข้าตรวจสอบและเกิดเหตุปะทะกันขึ้นค่ะทั้งนี้ค่ะกำลังพลของไทยมาจากหน่วยเฉพาะกิจที่ 1 กองกำลังสุรนารีค่ะซึ่งปฏิบัติภารกิจตามปกติในการประสานงานและเฝ้าระวังพื้นที่โดยไม่มีเจตนาแสดงอำนาจเหนือดินแดนหรือยั่วยุใดๆต่อประเทศเพื่อนบ้านสำหรับเหตุปะทะค่ะเกิดขึ้นจากความคลาดเคลื่อนในการประเมินสถานการณ์ในระดับภาคสนามและยุติลงภายในเวลาอันสั้นค่ะโดยไม่มีผู้ใดได้รับบาดเจ็บภายหลังเกิดเหตุค่ะพลตรีทนโซวันค่ะรองผู้บัญชาการกองพลสนับสนุนที่ 3 ของกัมพูชาได้ประสานทางโทรศัพท์กับรองผู้บัญชาการกองกำลังสุรนารีของไทยค่ะและสามารถตกลงยุติเหตุการณ์ได้ภายในเวลา 5:55 น.ค่ะซึ่งสถานการณ์ล่าสุดค่ะทั้งสองฝ่ายอยู่ระหว่างการหารือผ่านกลไกทวิภาคีตามกรอบที่มีอยู่เพื่อจัดการกรณีพื้นที่อ้างสิทธิทับซ้อนด้วยวิถีทางสันติและวางแนวปฏิบัติร่วมกันในอนาคตค่ะกำลังพลของฝ่ายไทยปลอดภัยทุกนายค่ะและสถานการณ์อยู่ภายใต้การควบคุมอย่างใกล้ชิดและกองทัพบกค่ะยึดมั่นในแนวทางสันติวิธีและให้ความสำคัญกับความสัมพันธ์อันดีระหว่างประเทศพร้อมประสานความร่วมมือกับราชอาณาจักรกัมพูชาในทุกระดับเพื่อรักษาเสถียรภาพชายแดนและความสงบสุขของประชาชนทั้งสองประเทศค่ะนอกจากนี้ค่ะทางกองทัพบกได้ขอความร่วมมือจากสื่อมวลชนและประชาชนในการติดตามข้อมูลจากแหล่งข่าวทางการและงดเผยแพร่ภาพหรือข้อมูลที่ยังไม่ได้รับการยืนยันซึ่งอาจนำไปสู่ความเข้าใจผิดหรือกระทบต่อความสัมพันธ์ระหว่างประเทศค่ะโดยก่อนหน้านี้ค่ะในช่อง YouTube ของคุณวาสนานานุ่วมหรือพี่เล็กค่ะผู้สื่อข่าวสายทหารชื่อดังค่ะได้พูดถึงเรื่องดังกล่าวนะโดยมีอยู่ช่วงหนึ่งค่ะพี่เล็กเนี่ยก็ได้พูดนะได้ไปเปิดเผยข้อมูลนะเรียกว่าน่าสนใจมากแล้วก็อึ้งมากๆนะโดยรายละเอียดเนี่ยก็ระบุบอกว่านอกจากที่มีการปรากฏภาพออกมาที่เป็นทหารเขมรลุกเข้ามาพื้นที่ขุดคูเลสนามเพลาะเพื่อที่จะตั้งเป็นฐานเพื่อยึดพื้นที่ดังกล่าวนั้นเนี่ยนะอันนี้เนี่ยเป็นคนละจุดกับที่ได้รายงานไปก่อนหน้านี้ว่าทหารเขมรได้เข้ามายึดพื้นที่ซึ่งอันนี้เป็นเขตประเทศไทยเลยนะโดยลึกเข้าไปถึง 150 เมตรค่ะซึ่งต่างจากที่เป็นข่าวพื้นที่เนิน 745 นะเพราะตรงนั้นเนี่ยยังเป็นพื้นที่อ้างสิทธิ์ค่ะพื้นที่ทับซ้อนซึ่งยังไม่สามารถปักปันกันได้ค่ะจึงได้ตกลงกันเบื้องต้นว่าห้ามทั้งทหารไทยและกัมพูชาเข้ามาค่ะซึ่งจะเรียกกันว่าเนิน 745 นะแต่ทางทหารกัมพูชาก็ถือวิสาสะเข้ามาและน่าจะอยู่มาหลายอาทิตย์แล้วค่ะเพราะคูเลสที่ทหารกัมพูชาขุดเอาไว้เนี่ยค่อนข้างที่จะไปได้เยอะแล้วนะกว่าที่ทหารไทยเนี่ยจะไปเจอพอไปเจอแล้วก็จึงเข้าไปเจรจาทันทีค่ะซึ่งตรงจุดเนิน 745 เป็นจุดที่ไม่ได้มีปัญหาอะไรค่ะเพราะต่างฝ่ายต่างถอยกลับไปในพื้นที่ของตนเองแต่ที่รับไม่ได้ก็คืออีกพื้นที่หนึ่งในบริเวณช่องบกนะหรือบริเวณศาลาตีมุกที่ถูกเผาค่ะที่เขมรยึดเข้ามาล้ำอธิปไตยไทยถึง 150 เมตรซึ่งต่างออกไปจากเนิน 745 ค่ะเพราะพื้นที่ในส่วนนี้นะเป็นพื้นที่ของประเทศไทยไม่ใช่พื้นที่อ้างสิทธิ์ทับซ้อนค่ะซึ่งในเขตช่องบกนี้ค่ะที่เขมรบุกเข้ามา 150 เมตรทหารไทยได้เข้าไปเจรจาแล้วและก็เจรจามาหลายสัปดาห์แล้วค่ะแต่ทหารเขมรไม่ยอมถอยเพราะเขาถือว่าลุกเข้ามาแล้วและได้เปรียบซึ่งก่อนที่ทหารเขมรจะเข้ามายึดค่ะต้องตรวจสอบแล้วว่าได้เปรียบเชิงยุทธศาสตร์แต่ตรงนี้มันเป็นอธิปไตยของไทยคุณเข้ามาได้อย่างไรนะซึ่งทางเขมรก็ต่อรองว่ายอมถอยให้ตรง 745 แล้วนะซึ่งเป็นพื้นที่ทับซ้อนแต่ตรงที่ยึดพื้นที่ไทยเข้ามานั้นไม่ยอมถอยค่ะซึ่งในขณะนี้ค่ะทางด้านของประเทศไทยก็กำลังกดดันให้ถอยอยู่ค่ะโดยพยายามกดดันทางการทหารนะซึ่งทางกองทัพได้ส่งกำลังเข้ามาเสริมนะ โดยใช้ทหารพรานเป็นแถวหน้าค่ะพร้อมทั้งมีทหารราบเสริมแนวหลังเพื่อแสดงให้เขมรเห็นว่าถ้าไม่ยอมถอยเนี่ยได้เปิดศึกกันแน่นะแต่ขณะเดียวกันเนี่ยล่าสุดก็มีรายงานว่าพลตรีวินไทยสุวารีค่ะโฆษกของกองทัพบกค่ะได้มีการชี้แจงกรณีเหตุที่ทหารไทยและก็ทหารกัมพูชาเนี่ยมีการปะทะกันที่ช่องบกนะบอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นเพียงการยิงแจ้งเตือนให้หยุดการกระทำหลังทหารไทยตรวจพบการกระทำผิดเงื่อนไขยืนยันว่าไม่ใช่การยิงปะทะกันแต่อย่างใดค่ะกองทัพก็เตรียมที่จะมีการแถลงอีกครั้งต่อไปนะคะและเพื่อเป็นการสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยค่ะเพื่อได้นำข่าวสารและก็สาระความรู้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและก็ประเทศชาติสามารถสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยของเราได้ตามหน้าจอที่ปรากฏได้เลยค่ะ หากคุณคือคนไทยคนหนึ่งที่ไม่เห็นด้วยกับการมีคาสิโนถูกกฎหมายในประเทศไทย
กรุณาร่วมกันส่งเสียงผ่านรัฐบาลและรัฐสภาเพื่อแสดงจุดยืนว่าเราไม่เอาคาสิโน
ตามเนื้อหาของแคมเปญเราไม่เอาคาสิโนของมูลนิธิรณรงค์หยุดพนันตามลิงก์นี้ได้เลยค่ะ
The Truth เจาะลึกจริง